สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเองนะครับ กักตัวอยู่แต่ในบ้านสตูดิโอนะ <laughs> ฟังดูเป็นตลกร้ายเนาะในวันนี้คุณผู้ชมเราก็ผมอยู่กันในเกมนี้ Heli Rush เกมนี้ผมเป็นเกมแนว Survival นะครับ ที่จะสุ่มให้คนคนหนึ่งนะครับ เป็น Helicopter ไว้แล้วก็ไล่ยิงคนข้างล่างอย่างเมามัน ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมแนว Survival มาก็นานแล้วเหมือนกัน ส่วนใหญ่ที่เราเล่นเนี่ย จะมีแต่พวกเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติ เอาชีวิตรอดจากซอมบี้ แต่อันนี้เอาชีวิตรอดจาก Helicopter ก็แปลกใหม่นิดหน่อย ไหนขอดู game pass ก่อนนะครับ คูณ 2 โอกาสที่เราจะได้เป็น Helicopter เว้ย อันนี้ต้องซื้อเอาไว้ก่อนนะครับ คืออันนี้กูยังไม่ทันได้เล่นเลยนะเว้ย แต่กูซื้อไปแล้วคุณผู้ชมคิดว่าไง แล้วเดี๋ยวนี่อะไรวะเนี่ย ก่อนที่เขาจะคลิก หลังที่เขาคลิก ก่อนที่ผมจะคลิก ผมมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ถ้าเกิดผมกดคลิกไปแล้วเนี่ย ผมจะหล่อเท่แบบนี้เหรอ น่าสนใจมาก ลองกดคลิกไปดูหน่อย โอ้โห แม่เจ้า ไม่จริง ผมกดคลิกปุ๊บก็ผมกลายเป็นตัวแบบนี้เลยเว้ย โอ้โห สุดยอดมาก โฆษณามึงไม่หลอกกู กูล้อเล่น จริง ๆ แล้วเนี่ยผมเพิ่งไปซื้อชุดจากกลุ่มของเขามานะครับ สุดท้ายแล้วเขาก็หลอกเราอยู่ดีนั่นแหละครับ ความจริงมันโหดร้ายมากกว่าที่คิด พอละนอกเรื่องมามากพอละคุณผู้ชมไปเล่นเลยดีกว่า Oh my god เกมนี้มีเพลง ชอบจังเลย ส่วนอันนี้เราสามารถซื้อ VIP ได้นะครับ เราจะได้เพชรมา 3 ตัว boombox คูณ 1.5 coin แล้วก็ oh my god ไม่เอาอะและนี่เราสามารถกด nuke map ได้ด้วย ว้าว สุดยอด สุดยอด ส่วนอันนี้นะครับ เราสามารถเป็น Helicopter ได้เลยเหรอวะ เพียงแค่ 20 Robux โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวลองเล่นเป็นผู้รอดชีวิตดูก่อนเนาะ และเกมนี้นะครับยังมีสิ่งที่น่าสนใจตรงที่เรานั้นสามารถอัปเกรดตัวละครของเราได้ เช่นเพิ่ม speed เพิ่ม shield อะไรประมาณนี้นะ อันนี้น่าสนใจน่าสนใจ แต่ว่ามันต้องใช้เงินนะครับ ในการอัพเว้ย นั่นหมายความว่าเราจะต้องเล่นเกมนี้ พอได้เงินเสร็จปุ๊บ ก็เอามาอัพ แถมมีสัตว์เลี้ยงด้วย ซึ่งสัตว์เลี้ยงพวกนี้นี่เอามาทำไมฉันไม่รู้ มีเหรียญให้กูซื้อนะครับ ซื้อสักเท่าไหร่ดี 110 Robux ชิวๆ เนาะแป๊บหนึ่งนะ เราสามารถอัพตรงนี้ได้ อัพ speed อัพ shield โอ้อย่างงี้ดิวะ เฮ้ย ข้างบนนี้แม่งมีเวลาซ่อนด้วยเว้ยคุณผู้ชม เราขึ้นมาอยู่สูงๆได้ป่าวะ เพื่อป้องกันไม่ให้ฮอยิงกู มาตรงนี้เลย ฮออยู่ไหน โอ้ ว้าว ที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นคนเล่นนะเว้ย oh my god ฮอแม่งบินวนรอบนี้ โอ้ no ว้าว ว้าว นี่มันน่าทึ่งมากกว่าที่กูคิด โอ้ stop dude stop ผมว่าเราแอบในอาคารดีที่สุด อ้อย อุ้ย อย่า โอ้ย อะไรวะเนี่ย มีซอมบี้มาด้วย Zombie apocalypse no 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 dude no นี่คนเล่นเป็น Helicopter แม่งก็มันอยู่ฝ่ายเดียวเลยดิวะ ไล่ยิงกูอย่างน่าสงสาร oh my god หรือว่ากูจะกด nuke map นี้ดี ยังไม่ใช่ตอนนี้คชาใจเย็นเอาไว้ก่อน เดี๋ยวขออัพ boost กูก่อนเลย เพิ่มค่าชิวเยอะๆกูจะได้อึดๆ เจ้าหมอนี่เนี่ย ดูลีลาการหลบของเขาครับผมถือว่าสุดยอดมาก แล้วฮอเนี่ยแม่งยิงไม่ได้เลย <laughs> เฮ้ยลีลาการหลบอย่างเทพ โอ้โห ใส่แว่นตาโคตร cool อ่ะ พี่เนี่ยไอดอลผมเลย ไอดอลตุ แล้วก็เอาชีวิตรอดได้ด้วย คุณผู้ชมคิดว่าไง ในขณะที่กูนั้น ตายห่างน่าสงสาร คือผมยังเชื่อมั่นไว้ว่าผมนั้นเอาตัวรอดได้ ผมเชื่ออย่างนั้น ว่าผมมีความสามารถมากพอ Special Round นี่คืออะไรวะ โอ้ my god map นี้ใหญ่กว่าเดิม อย่างนี้เลยวะ ถึงจะเรียกว่า map หลบ ไม่ใช่แม่งมีอยู่2ตึกชิบหาย เฮ้ยเพื่อนเรามาจากยุคโรมัน เราขอเป็นเพื่อนนายหรือเปล่า เฮ้ยทำไมท้องฟ้าเป็นแบบนี้ No wow UFO oh my god เฮ้ย เจ้าหมอนี่ตายโหง คือผมอยากจะรู้นะครับว่าไอ้ UFO พวกนี้ผมมันมีสแกนกรรมหรือเปล่าแบบว่าสแกน ว้าวกูว่ามีมันแม่งรู้ว่ากูอยู่ที่นี่คุณผู้ชม เฮ้ย มีเอเลี่ยนด้วยเว้ย โอ้ย อะไรวะเอเลี่ยน No stop please stop อย่าทำแบบนี้เลยนะ ดูดิ โดนเอเลี่ยนถล่มอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย What is that มันเกิดอะไรขึ้น คุณผู้ชมครับ เกมนี้ทำให้กูนั้นตายไม่รู้ตัว เอาจริงนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่พอใจกับการเล่นของกู อย่างน้อยๆ มึงให้กูรอดสักนิดหนึ่ง ให้กูรอดรอบหนึ่งแล้วกูจะเล่นเป็น Helicopter เลย กูอยากรอดมาก ผมว่าได้อยู่ครับคุณผู้ชม รอบนี้นะครับ ฮอมันไม่ค่อยเอาไหนเท่าไหร่ จริงๆ ตอนนี้ฮอแม่งบินวนรอบ map เสียเวลาไปเกือบนาทีนะครับ เอาดิ เหลือแค่30 วิสุดท้ายเว้ย กูรอดอยู่แล้วรอบนี้ นี่แหละครับคุณผู้ชม นี่เป็นสิ่งที่ผมนั้นตามหามาทั้งชีวิต ก็คือชัยชนะ เราโผล่หน้าไปเยาะเย้ยเขาได้ไหมนิวฮ่าฮ่านิวผมว่าน่าจะได้เลยครับ คือ ขอโทษครับ ผมจะไม่พูดอีกแล้ว เกมนี้มันมีคนตายบ้างไหมเนี่ย มีคนตายแค่2คนนะครับ มาเดี๋ยวกูเล่นเอง Pay to win ว้าวรอบต่อไป กูนั้นได้เล่นเป็นฮอชัวร์ๆจัดไปเลยโอ้โห เดี๋ยวนะคุณผู้ชม มันไม่มีให้กูบังคับอะไรหน่อยเหรอ โหแม่งโคตรแหลก แล้วกูฆ่าได้1ตัวเฉยเลย กดเอาซอมบี้ปล่อยไป นี่ครับคุณผู้ชมครับ มันแหลกมาก แถมคุณจะต้องรอแบบรี cooldown นะครับ เราบังคับฮอเองไม่ได้เว้ย เราได้แต่แบบอยู่ข้างบนนี้ผมเราก็ยิงเขา แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เรามีสแกนกรรม คือเรายิงปุ๊บเนี่ยเขาตายเลยเห็นไหม เออ ตายอีกหนึ่ง ด้านล่างด้านล่าง ยิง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  ตายไหม ตายอีกหนึ่ง เลยคนหนึ่งเลยคนหนึ่งคชา ตาย เฮ้ย มันรอรีเนี่ย ได้โปรดยิง ตาย นี่ดิ คนเทพเขาเล่นแบบนี้ บอกเลยคชาเล่นนี่แม่งฝันร้ายสุดๆ นะ อยากจะเจอฝันร้ายอีกรอบหนึ่ง <laughs> ว้าวบอกเลยนะครับว่าจะไม่ให้ได้ผุดได้เกิดอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยเราสามารถเปลี่ยน Helicopter ได้หรือเปล่าเปลี่ยนไม่ได้นะครับจริงๆผมอยากจะเล่นเป็น UFO เหมือนกันนะแต่รู้สึกว่า UFO เนี่ย มันใช้คนบังคับหรือเปล่าไม่รู้อ่ะไม่น่าใช้ น่าจะเป็น NPC ไล่ยิงเรานะครับ จัดไปฮอพิฆาตมาละอยู่ไหนกันหมดโอ้โหอยู่ตรงนี้อยู่ตรงสวนน้ำเลยสวนน้ำเลยเดี๋ยวรอ reload ก่อนนะ เริ่มแล้วนะ กด1จัดการมันเลยโอ้ my god ไม่โดนเลยเหรอวะปล่อยซอมบี้ไปตาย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 เก็บไป1ศพเว้ย โอ้โหแม่งบินทะลุกันอย่างนี้เลยตัวนี้ตัวฟรีนะครับคุณผู้ชมเรายิงเขาได้ โอ้แม่งมีคนแอบอยู่ตรงท่อ <laughs> ตายเฮ้ยเดี๋ยวมีคนอยู่ตรงนี้ ยิงมันยิงด้านหลังนี้ เหลือกันกี่คนวะ2คน เจ้าหมอนี่ด้วยโอ้ my god ยิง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 เยี่ยมตายหมด ว้าว บอกแล้วนรกมีจริงถ้าคชาเล่น ไม่รอดหรอกแต่แม่ง gameplay มาเล่นเป็นฮอนี่กูแม่งโคตรเหนื่อยเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมผมมีไอเดียดีๆเว้ยคุณผู้ชมเห็นไอ้ Nuke Time อะไรสักอย่างหนึ่งไหมที่มันเป็น game pass 50 Robux อ่ะคือผมอยากจะทำลายช่วงเวลาดีๆของคนอื่นนะครับสมมติว่าคุณกับผมเล่นเกมนี้มาแล้วมากกว่า5ชั่วโมงเว้ยแล้วคุณไม่ได้เล่นเป็นฮอสักทีแล้วมีครั้งหนึ่งครับผมที่คุณนั้นได้เล่นเป็นฮอแต่ว่า map ทั้งหมดมันระเบิดทุกคนตายโหงหมดอย่างเงี้ยเขาน่าจะเจ็บใจมากๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบนี้ผมเอาตัวรอดก่อนละกันนะครับผมจะให้คนคนนี้นั้นเขามีช่วงเวลาดีๆกับการเล่นฮอเขาไปก่อน ผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดเราว่าผมยิ่งกระโดดโลดเต้นข้ามไปข้ามมาเนี่ยฮอมันจะยิงโดนเราได้ยากมากขึ้นกว่าเดิมเว้ยหลังจากที่ผมนั้นลองเล่นเป็นฮอดูมันมักจะยิงยากมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เดินไปเดินมาจริงๆ กระโดดออกมาแล้วโอ้โห นี่เหรอเนี่ยการเอาตัวรอดเฮ้ย no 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ทางด้านนู้นเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นกูย้ายทิศแป๊บหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมดู easy มากๆตายไปแค่2คนสีหน้าคนเล่นเป็นฮอตะกี้มันโคตรฝืนยิ้มเลย โอเค รอบนี้กูกด reset ได้ไหมผมกด reset ได้ ถ้าเกิดเขาได้เล่นเป็นฮอปุ๊บผมกด reset เลยนะครับผมจะไม่รอให้เขายิงผมตายโอเคป่ะฮอมา อู้ ตายเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน เร็วเร็วเร็วรีบซื้อเร็ว nuke ลง <laughs> Tactical nuke มาแล้วอ้าว Jesus เฮ้ยทำไมมันนานจังวะระเบิดสิเฮ้ย โอ้โหแม่งลงมาแล้ว กว่าจะลงมายัดแค่ใช้เวลา30วิ ตายหมดเลย โอ้ สรุป Survival เป็นฝ่ายชนะเหรอหรือว่ายังไง แม่งอันนี้เริ่มรอบใหม่แล้วนะครับ ว้าว แบบนี้โคตรสวยเลยว่ะ แต่รู้อะไรไหม ไม่ กูนั้นต้องทำลายชีวิตของคนเล่นเป็นฮอ นี่ <laughs> Nuke ลงแบบรวดเร็ว ว้าว I love nuke คือข้อเสียของ map นี้ผมก็คือเวลามึงปล่อย nuke มาแต่ละทีเนี่ย แม่งช้าชิบหาย แล้วเสียงดังมากด้วย Oh my god รีบๆลง ว้าว this is epic เป็นอะไรที่แหลกมาก All player die รวมถึงกูด้วย เนี่ย แล้วทำไมมันได้9 kill เลยวะ สรุปใครเป็นฝ่ายชนะ ผมอยากรู้ ก็ถือว่าเป็น map ที่ดีมากๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเล่นแนว Survival ลองมาเล่น map นี้ดู ใช้ได้อยู่ เอาจริง